ถ่ายใคร
นี่แหละถ่ายแล้วกินเลย อ่า ขณะนี้ โค้ชปองนะครับกำลัง ทำการวิจัยสวนยางพารานะครับ อ่าเนี่ยเรามาทำการ เพื่อองค์กรนะครับ ลักกี้ต้องทำหน้าสวยๆหน่อย โอเค นะครับนี่ ฉีดไมโครมิกนะครับกับไฮเปอร์วันไฮเปอร์ทู น้ำไหลออกโอ้ดูสิครับโจ๊กเลยนี่
มันแตก
เออนี่ฮะ นี่หยดไหลตอกแตกตอกแตกเลย คือได้ผลมากเลยครับในรอบที่แล้ว ที่กรีดนะครับได้ ผลผลิตได้รายได้ถึง หกพันห้าร้อย บาทนะครับ กับการกรีดสามมีดนะครับ ปกติแล้วสี่มีดได้ ห้าพัน เนาะ อ่าได้ ห้าพัน อันนี้ผมฉีดไปประมาณสักยี่สิบวัน ผ่านไปนะครับ อันนี้คือกรีดตั้งแต่ตีสามนะครับตอนนี้ก็เช้าพอดี นะครับเนี่ยฮะ คุณสมปองกำลังทำการกรีดอยู่ ไม่เคยกรีดยางมาก่อนนะครับนี่คือครั้งแรกเลยนะ กรีดได้ประมาณสักเดือนนิดๆแล้ว อ่าที่อยู่กรีดเพราะว่าต้องการเก็บข้อมูลนะครับ ของไฮเปอร์วันกับไฮเปอร์ทู ว่าได้ผลประมาณไหนนะครับ เพราะว่าให้ ญาติพี่น้องเก็บข้อมูลให้เนี่ยเขาก็ ไม่เชื่อมั่นในสินค้าของเรานะครับแต่วันนี้ มีความเชื่อมั่นเกินพันเปอร์เซ็นต์แล้วครับว่า ได้ผลเกินคาดเลยนะครับจากที่นำไปขายล่าสุด สามมีดได้ หกพันห้าร้อย นะครับ ปกติสี่มีดได้ ห้าพัน นะครับเพื่อนๆลองเปรียบเทียบตัวเลขดู ว่าสามมีด หกพันห้าร้อย กับก่อนหน้านี้สี่มีด ห้าพัน เนี่ยมันต่างกันประมาณไหนครับ ก็พี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ด่วนเลยนะ โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้นะครับเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะครับกับไฮเปอร์วันชุดหนึ่ง นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับกับไมโครมิก ชุดหนึ่ง สามพันห้าร้อย แถมอีกสิบแถมอีกห้าซองนะ ก็สั่งจองมาได้เลยครับเก็บปลายทางนะครับ อ่าหรือจะโทรมาปรึกษาก่อนได้ครับศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หก ผมณภูสินนะครับตอนนี้ กรีดยางเองเลยนะครับไม่เคยกรีดมาก่อน แต่เนื่องจากติดโควิดนะครับก็เลยต้อง อ่ามาใช้ชีวิตที่สวนยางนะครับ แล้วก็เป็นการโชคดีมากเลยฮะได้เก็บข้อมูล สินค้า ที่ยอดเยี่ยมของเราคือ Hyper วัน Hyper ทู แล้วก็ Supermicromix นะครับ ผมฉีดเดือนละครั้งนะครับ ฉีดรอบแรกเมื่อประมาณสักยี่สิบห้าวันที่แล้วนะ อ่าเมื่อวานผมก็ฉีดรอบสองนะครับ เอ่อฉีดเข้าไปเนี่ยมันไม่ทำงานทันทีเนาะ เออมันจะได้เริ่มได้ผลประมาณสัก เอ่อยี่สิบวันสิบห้าวันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถึงจะเห็นผลผลิตนะครับว่ามันดีขึ้นนะฮะ โอเคก็ให้ระยะเวลาเขานิดนึงนะครับ วิธีฉีดก็นี่ครับพ่นลงไปที่ รากเลยนะ นี่พ่นไปที่รากเลยพื้นดินเลยนะ แล้วก็ลำต้นนะครับ ถ้าท่านมีเครื่องจักรเครื่องมือใหญ่ๆก็ ฉีดขึ้นไปที่นู่นเลยฮะใบนะครับ พ่นไปให้ถึงใบเลยนะเพราะว่ามันก็จะได้ทำงานได้ดีกว่านะครับ แต่นี่ต้นมันสูงแล้วนะ สวนยางที่นี่ก็อายุประมาณสักสิบกว่าปีแล้ว ก็กรีดมีดที่สามไอไม่ใช่ฮะหน้าที่สามละหน้าที่สองละ นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นสวนยางของ คุณพ่อคุณแม่นะครับทำไว้ให้ นะครับ ถ้าไม่มีสวนยางนะครับ ก็ คงจะตกงานนะครับช่วงนี้นะครับ แต่ว่า โชคดีโชคร้ายใครจะรู้นะครับโควิดทำให้เราได้มา อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ได้ มาทดลองสินค้าด้วยตัวเองเลยนะครับ นี่ครับน้ำไหลดีนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณสี่นาทีแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนๆได้ดูในห้องนะครับ ครับเจอกันใหม่ครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้กรีดอีกวันหนึ่ง นะครับ โอเค สวัสดีครับ